หมอขอพูด 안녕하세요 여러분 พบกับหมอขอพูด แล้ววันนี้เนี่ยเราจะมาพูดเกี่ยวกับอาการของน้องจีฮุน Treasure กันค่ะ อันนี้เป็นข้อมูลเก่าแล้วนะคะ เหมือนน้องเนี่ยเคยได้ให้ข้อมูลไว้ว่าเส้นเสียงของน้องเนี่ยมันไม่ตรงทำให้เสียงของน้องเนี่ยแหบแล้วก็ทุ้ม หมอก็เลยสันนิษฐานว่าน้องจีฮุนเนี่ยน่าจะเป็นโรคเส้นเสียงตีบหรือเปล่า เส้นเสียงตีบนะคะหรือว่า vocal cord stenosis เนี่ยเป็นภาวะที่เส้นเสียงหรือช่องว่างระหว่างเส้นเสียงเนี่ยมันแคบลง ส่งผลให้เสียงเนี่ยมันเปลี่ยนนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นเสียงแหบพูดลำบากนะคะ หรือว่าถ้าร้ายแรงเนี่ยหรือว่าเกิดการอักเสบมากๆอาจจะเกิดอาการหายใจติดขัดได้ สาเหตุของเส้นเสียงตีบนะคะ ข้อแรกเลยเนี่ยก็คือการใช้เสียงมากเกินไปนะคะ เช่นร้องเพลงตะโกนนะคะ พูดเยอะโดยไม่พักเส้นเสียงเลย อย่างที่สองเลยเนี่ยอาจจะเกิดมาจากการอักเสบเรื้อรัง เช่นหลอดลมอักเสบนะคะ หรือว่าเป็นไซนัสอักเสบ อย่างที่สามเลยนะคะ ก็คือมีการติดเชื้อไวรัสหรือแบคทีเรียลงที่กล่องเสียง ไม่ว่าจะเป็นไข้หวัดอะไรทำให้เวลาเราเป็นไข้หวัดเนี่ยเราจะเกิดอาการเสียงแหบขึ้นได้ อย่างที่สี่เลยนะคะ ก็คือกรดไหลย้อน เวลาเป็นกรดไหลย้อนเนี่ยอาหารที่ย่อยแล้วเนี่ยมันอาจจะย้อนขึ้นมาทางหลอดอาหารได้ แล้วไปโดนเส้นเสียงอาจทำให้เส้นเสียงเนี่ยเกิดการอักเสบแล้วก็ตีบในที่สุด อย่างที่ห้าเลยเนี่ยคือการบาดเจ็บจากเส้นเสียงนะคะไม่ว่าจะอาจจะเคยทำหัตถการจากการส่องกล้องนะคะ หรือว่าเคยใส่ท่อช่วยหายใจนะคะ อันนี้เนี่ยมันอาจจะไปโดนเส้นเสียงแล้วก็ทำร้ายบาดเจ็บได้ อย่างที่หกนะคะก็คืออาจจะเป็นภาวะพังผืดหรือเนื้องอกบริเวณเส้นเสียงนะคะ อย่างที่เจ็ดนะคะก็อาจจะเป็นจากระบบประสาทนะคะ ก็อาจจะเป็นจากเส้นประสาทนะคะที่มาเลี้ยงตัวกล่องเสียงเนี่ยมันทำงานผิดปกติ อาการที่พบบ่อยนะคะ ก็จะเป็นเสียงแหบเสียงแห้งนะคะ พูดได้เสียงเนี่ยค่อนข้างเบา เหนื่อยเวลาพูด ไอเรื้อรังนะคะ หรือว่าเจ็บคอเรื้อรัง หรือถ้าใครเนี่ยมีติ่งเนื้อหรือว่าอะไรไปเบียดบังไอตัวเส้นเสียงเนี่ยอาจจะเกิดภาวะหายใจลำบากหรือว่ากลืนลำบากได้เลย อันเนี้ยต้องรีบไปพบแพทย์ หากคุณรู้สึกว่าเสียงแหบเรื้อรังเนี่ยนานมากกว่า สอง อาทิตย์เนี่ยมันเริ่มเข้าขั้นผิดปกติแล้วนะคะควรจะไปพบแพทย์หูคอจมูกนะคะ เพื่อได้รับการส่องกล้อง เพื่อได้รับการตรวจวินิจฉัยอย่างถูกต้องค่ะ วันนี้หมอก็มาให้ความรู้เล็กๆน้อยๆประมาณนี้นะคะ That's all for today. Good.